อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอ รถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถสไตล์ถ้าเรียกกันง่ายๆ ก็คือ MINI MPV นะ ก็คือเป็นรถตู้ขนาดเล็กครอบครัวนะครับ คันนี้ นะครับ เลือกพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ เป็นสีดำเดินด้ายดำ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีแผ่นปิดเบาะหลัง คานบน นะครับ แล้วก็จะมีคานล่างให้ด้วย นะครับ เซตนี้นะ คันนี้ก็จะเป็น Honda BRV นะครับ โฉมล่าสุดนะ นะครับ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีในส่วนของ แถวที่สามด้วย นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่จะชัดนะครับ เรามาดูแถวที่สองกันก่อน นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เลือกออปชั่นเสริมก็คือเป็นพรมวางเท้า นะครับ กุชชี่สีน้ำตาล นะครับ สลับอ่อนนะฮะ เข้มอ่อน อย่างนี้นะครับ ปิดชิ้น กลางนี้คือเย็บชิ้นเดียวใหญ่ๆนะครับ ปิดบังน่องให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้าง นี่นะครับ ดุดุเข้มๆเลยนะ นี่ฮะข้างในตัดลึกสุดซอยอย่างนี้เลย สวยๆกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งนะครับ อ่ะ โอเคครับ มาดูกันอีกฝั่งหนึ่งอย่านี่นะฮะ ให้ดูในส่วนของ แถวที่สามกับแถวที่สองนะครับ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะ เต็มๆเลยนะครับ หัวหมุดสัญลักษณ์ QJ นี่นะฮะ ชัดเจนมีลิ้นเสียบเข้าไปนะครับ ล็อกให้แน่นขึ้น นะครับ ใหญ่ๆเต็มๆผืนอย่างนี้เลยนะ นี่นะฮะ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับพรม QJ ทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่น ฝุ่นทำความสะอาดง่าย ไม่นำไฟ มีหลายสีหลายลายให้เลือก ตามความเหมาะสมตามความชอบของลูกค้านะครับ นี่นะฮะ ฝั่งคนขับ ข้างในนี่นะ แต่เวลาเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งไม่ค้ำนะครับใช้งานได้ปกติแน่นอน สวยๆ หรูๆ ดุๆกันเลยกับ Honda BRV คันนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเราทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างของคลิปไว้ให้อยู่แล้ว นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย นะครับ ไว้เดี๋ยวข้างหน้ามาชมกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ